อ่าตอนนี้น้องชายหรือช่างฉิวน้องเกมกาลาดนะครับผมที่ซุ้มของน้องเกมนะอ่าที่ตอนนี้ก็เดี๋ยวกำลังเอาเครื่องออกมาแล้วนะครับผมนี่นี่ ช่วยน้องหน่อยอ่านี่
มันเป็นยังไงนะ
โอ้โหดู ลองเช็คดูเลยโอ้โห
นี่อะไรเนี่ย
อันนี้อันนี้อันนี้พวกพวกขบูอันนี้ขบูเอ่อมีขบูมีคันเกียร์มีคอ
อ๋อมาจากทางทางเหนือน่าน่ากลัวว่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้นี่ไงอันนี้คอยนี่คอยจุดระเบิดคันเกียร์คันเกอร์อะไรอยู่ในนั้นหมดเลยโอเค
คอย
อ่าเดี๋ยวให้วิจัยก่อน อ่า อย่างนี้ก็คือ ต่อไปก็ยังไงต่อก็คือเดี๋ยวที่สั่งก้านมาเนาะ
อืมการจัดหาให้แล้วที่ว่าการหายากๆนะ
เออ
หาให้แล้ว
แล้วก็
ก้านลูกอะไรเตรียมพร้อมแล้วเหลือ ผ่าเสร็จเอาไปอัดก้านแล้วก็คว้านเลย
เออ ได้แล้วก็เอ่อไอแฟนแฟนคลับ เอฟ ซี เอ่อทิศโรเบิร์ตเขาบอกว่าไอ้นี่ด้วยอ่าให้ผ่าล่องอะไรนะอาจารย์ก็ไม่เคยเห็น
ผ่าผ่าร่องก้านเหรอ
จัดมาแล้วใช่ไหม
จัดจัดให้แล้ว
อ๋อตอนนี้ถ้าสมมติปั๊มพัง
ก็ปั๊มพังเดี๋ยวเราเช็คก่อนว่าปั๊มพังจริงหรือเปล่าหรือว่ามาจากตรงไหนที่ตอบเขา
อ่า อ่า
ก้านถึงพังทำไมลูกติด
ได้ได้ได้
อืมเดี๋ยวไล่เช็คว่าเดี๋ยวมาไล่ทีจริงๆแล้วเป็นที่อะไรดีกว่า
อ่า ใช่ใช่เนาะอ่างั้นถ้ามุดสมมติว่าถ้าป้าไอ้ก้านไอ้ท่าเนี่ยปั๊มหมดลุกพังแล้วก็น้องเกมก็ไอ้นี่ได้เลยเนาะ
เออ เปลี่ยนชุดซ่อม
น้องเฉียว อ๋อซูซ่อมเนาะ
ยังมียังพอหาได้อยู่ไม่ไม่ได้ลึกขนาดนั้น
อ่าอ่า ใช่ใช่แล้วก็เสร็จจากนั้นก็ถ้ามุดว่าฉุกเฉินจริงๆเราผสมถังเนี่ยเราก็สามารถขี่ได้
ขี่ได้
อืม
แต่ใช้ปั๊มเดิมดีกว่ายิ่งเป็นนักเดินทางไกลใช้ปั๊มเดิมชัวร์สุดประหยัดเอาตะลุกไม่เปลือง
อ๋อ อ๋อ เออเออเออ
โรงงานเขาคิดมาแล้วเราอย่าไปคิดเยอะกว่าโรงงาน
อ๋อใช่ จะไปโอเคครับผมอ่าตอนนี้ก็ ติดตามรับชมอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวอ่าน้องเกมหรือช่างฉิวเขาจะเป็นสปอนเซอร์เกี่ยวทางด้านก้านนะผ่าเครื่องแล้วก็ทำคงทำก้านอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวบางจุดบางอย่างต่อก็จะเปลี่ยนพวกทรงพวกซีนเงี้ยพวกเนี้ยเปลี่ยนเลยน้องเกมเนาะ
ซีลใหม่หมด
เออซีนใหม่หมด
นับหนึ่งที่เราดีกว่า
เออเออได้ได้
รถเก่ารถอะไรเงี้ยนับหนึ่งที่เราไงก็ชัวร์กว่า
ได้ได้เออเออได้ได้แล้วก็ไอเนี่ยน้องเกมไอไอไอนี่อันนึงอะไรนะพวกตับไอลูกปืนตับอะไรเงี้ย
เปลี่ยนใหม่หมด
อ่า
ตัวหนึ่งมันก็ไม่ได้แพงมาก
ได้ได้ครับใช่
มันยังพอหาได้อยู่
อ่า โอเคโอเคได้เลยได้เลยแล้วก็ยังไงแล้วก็เดี๋ยว เดี๋ยวดูกันอีกทีนึงอ่านน้องกำลังถอดอยู่นะครับให้น้องดูวิจัยก่อนนะนี่ก็คือน้องชายคนเดียวเลยที่รถทุกคันที่ตาออฟขี่เดินทางก็คือให้น้อง
ครับผม
modify ให้หมดอ่าน้องเกมหรือช่างฉิวเนี่ยครับผม สุดยอดแล้วต่อไปเราจะมีทริปอะไรกันอีกนะสงกรานต์
โอเค
สงกรานต์นี่คือลอกเลย
เดี๋ยวรอติดตามดีกว่า
โอเค นี่ถอดออกมาแล้ว
เอ้ย
อ่า นี่ที่อาจารย์นั่นไว้ที่ที่บอกน้องเกมไว้ไง อ่าแต่อันเนี้ยมันถอดถอดง่ายๆเลยมันเหมือนมันเนี่ยดูดิ ตอนหมดตัวลุกอ่ะมันมีเส้นเดียวอืม
มาดูมาดูดีกว่า
ใช่ใช่
ปั๊มใช้ได้หรือเปล่าทำไมก้านถึงพัง
เออ นี่ แถวเลยแล้วก็ระบบไฟอะไรดีอยู่คลัตช์เคิร์ดอะไรใช้ได้อยู่น้องเอมเออ
ดีใช่ไหม
ดีคลัตช์เคิร์ดเกียร์หงเกียร์หกสบายเลยแต่แค่เนี่ยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราทำใหม่แล้วก็นั่นนี่ เนี่ยดูจากอาการครับ
หรือว่าจะวางรีแดดแล้ว
อุ้ยไม่เอาเลยเอาธรรมดาพอ
<laughs> รี รีแดดอะไรชักอะไรสี่จงสี่เจ็ดหรือสี่สี่อะไร
เหรอ เออเนี่ย
เนี่ยของก้านเขาก็ผ่านมาแล้วเนี่ย
ไหนโอ้อาการนี้น่าจะเป็นเกิดจาก
ตอบตอบไม่ถูกกันเดี๋ยวมาดูอีกทีว่ามันลูกปืนมันอายุ
เหรอ เหรอ น่าจะเอออายุเนาะเพราะว่ารถรถจอดนานใช่พี่เขาบอกว่ารถจอดนานนั่นต้องค่อยๆไปเช็คก่อน
ใช่ลูก พอดูจากลูกแล้วนี่ลูก
อืม
ไม่ได้เบรกนะเบรกมาจากก้านล็อกมากกว่าเนี่ย
เออ โอ
เบรกแล้วก้านล็อกมันไม่มีทางไปนะ
้ โอ้อาการนี้ก้านล็อกเนาะ
เนี่ยลูกยังสวยอยู่เลยตะลุปเนี่ยดูแล้วว่าไม่น่าจะขาดหรอก
เนี่ยไม่ขาดอุตลุหูเยิ้มแฉะเลยเนาะเออผสมเยอะ
ใช่ แล้วลูกนี่ลูกใสๆนะที่เบรกรอยเบรกเบรกนี่แม่งพอก้านล็อกทั้งนั้นเลยเนี่ย
เออ อืมอืม โอเค
ครับผม
แล้วยังไงต่อเดี๋ยวจากนั้นก็เดี๋ยวผ่าเครื่องเนาะผ่าเครื่องแล้วก็จะให้ดูอีก
ผ่าเครื่อง
อี พี หนึ่งต่อไปอีก อี พี หนึ่งจนประกอบเสร็จจนน้องเกเขาประกอบเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวน้องเกก็ผ่าเครื่องช่างฉิวก็ผ่าอะไรเสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอฟก็จะเอาเครื่องขึ้นไปนั่งรถไฟอย่างน้องเกไปส่งอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปแชร์หาลุงหมีด้วยอ่าโอเคครับขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมตาอ๊อฟกับไมโครแมกนัมนะครับผมแล้วก็การเดินทางขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็แฟนคลับ เอ ซี ทุกๆท่านทุกคนเลยและทุกๆคอมเมนต์นะครับผมรักนะจุ๊บๆขอบคุณมากๆนะครับนี่แจ๋วเลยครับผม
ครับ
เกมช่างฉิว